สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้ Feature AI voice command สั่งสั่งสร้างเอกสารขายด้วยเสียงค่ะ ไปที่ระบบขายค่ะ ขายเชื่อค่ะ เพิ่มหรือบวกตรงนี้ค่ะ สั่งด้วย เอ ไอ ค่ะ กดที่ไมค์ค่ะ จะเกิดขึ้นหน้าตาเว็บแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เพื่อที่จะอนุญาตใช้ไมค์ในแอปนี้ค่ะ กดอนุญาตค่ะ ตอนนี้สามารถใช้ไมค์ได้แล้วค่ะ ก็สามารถสั่งด้วย เอ ไอ ได้แล้วค่ะ ขายพัดลมแขวนผนัง สิบแปด นิ้วให้บริษัทบิ๊กซี หนึ่งตัว กด confirm ค่ะ รอ เอ ไอ ประมวลผลค่ะ แล้วตรวจสอบว่าสิ่งที่เราพูดถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วกดบันทึกค่ะ จบกับกับการใช้ Feature AI Voice ค่ะ ขอบคุณค่ะ